สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตารางเวลานะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับในระดับชาติหรือระดับเอเชีย ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ถ้าจะพูดถึงตารางใหญ่ก็คือ วันที่ 28 พฤษภาคมครับ ทีมรวมดาราอาเซียนของเราจะพบกับ การ เดินทางมาทัวร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่สนามบูกิจจาริลนะครับประเทศมาเลเซีย ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับก็ได้มีตัวแทน ไป 3 นักเตะนะก็มีปฏิวัติคำไหม พีรดลฉ่ำรัศมี และเพิ่มเติมล่าสุดครับทางโค้ชคิมซังซิก เฮดโค้ชทีมชาติเวียดนาม ซึ่งทาง ผู้จัดนะครับได้ให้คิมซังซิกเนี่ยเป็นเฮดโค้ชทีมรวมดาราอาเซียน ก็เรียกตัวเบนจามินเดวิดนะครับเบนจามินเจมส์เดวิส นักเตะ ทีมชาติไทยของเราเข้าไปร่วมทีมรวมอาเซียนด้วยนะครับ จะแข่งกันในวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ ถัดไปนะครับไม่กี่วันประมาณเกือบ 1 อาทิตย์ วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา จะลงสนาม ราชมังคลากีฬาสถาน ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอินเดียนะครับ ซึ่งในแมตช์นี้จะเป็น International A Match นะครับเป็นการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนน Ranking FIFA ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญของทีมชาติไทยแมตช์หนึ่งนะที่จะ ขยับ ranking FIFA ขึ้นไปได้ ซึ่งอินเดียเองนะฮะ เขาก็ไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอนะ ถือว่าระยะหลังมาอินเดียเล่นได้ดี และทีมชาติไทยเราตอนนี้กำลังอยู่ในสภาพที่ลำบากพอสมควร เพราะว่าแพทริกกุตับสันผ่าเขาครับ เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาก็รับประการบาดเจ็บและกรอบมาก นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญคือโจนาธานเข็มดี ตรงนี้มีผลเลยครับ เพราะว่าเราจะเหลือเพียงเอเลียสดอเลาะเท่านั้นครับที่ยืน แดนหลังที่พอจะไว้ใจได้ ที่เหลือนะครับ ผมก็รู้สึกว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่เรายัง ขาดกองหลังนะครับ ขาดแบ็กดีๆนะ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กที่ต้องขาดโจนาธานเข็มดีไปมีผลอย่างมาก และวิงแบ็กฝั่งซ้ายก็ยังแก้ปัญหายังไม่ได้นะครับ โกอุ้มก็ยังมีอาการ ยังไม่สมบูรณ์นะในการแข่งขัน ก็ถือว่าเป็น3แมตช์สำคัญนะที่ผมกำลังพูดถึงนะครับ เพราะว่าถ้าแฟนบอลไทยครอบครัวฟุตบอลไทยถ้ารักฟุตบอลไทยจริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องโฟกัสนะครับในโดยเฉพาะ 2 แมตช์นะครับวันที่ 4 และอีกวันหนึ่งนะครับคือวันที่ 10 มิถุนายนทีมไทยเราจะเดินทางไปเยือนเติร์กเมนิสถานนะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือก ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ major ทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่านะครับ แมตช์นี้นะจะมีความสำคัญว่าถ้านักเตะจาก นักเตะจากต่างแดนนะครับหรือนักเตะจากไทยลีกขึ้นมาติดทีมชาติไทยแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มนับหนึ่งนะ ถ้าเล่นครบ3แมตช์ก็คือเป็นผู้เล่นของทีมชาติไทยไปเลย มีเพื่อนมาคอมเมนต์เกี่ยวข้องกับว่าถ้าเกิดนักเตะที่ค้าแข่งอยู่ในสโมสรยุโรป มาติดทีมชาติไทยครบ3แมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แล้วเนี่ยจะเสียสิทธิ์ จะลำแข่งลำบากหรือเปล่าในยุโรปนะครับจะกลายเป็นโควต้าเอเชียผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะนำมาคิดหรอกครับมันคิดยุ่มยิ้มแล้วมันเป็นการพูด ในลักษณะที่ ผมคิดว่ามัน ไม่มีประโยชน์อะ นิโคลัสมิเกลสันนะ โอบีโอเดนเซ่นะกำลังอยู่ใน ลีกที่ดีของเดนมาร์กเลยนะ เขาก็จะไม่คิดอะไรมากครับเพราะว่าโอกาสเนี่ย ดีกว่าเขาไม่มีทีมชาติสังกัดเลย นะครับถึงว่าจะเป็นเอเชียหรือที่ไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามี ลักษณะที่เขาเล่นได้มาตรฐานในยุโรปแล้วเขาก็ไปได้ทุกสโมสรแล้วครับ ผมคิดว่างั้นนะ สำหรับการแข่งขันนะครับ สำหรับหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ผมนั่งพิจารณาเกี่ยวข้องกับ สภาวะของทีมชาติไทยในตอนนี้เนี่ย ผมดูแล้วนะครับ ในห้วงเวลาที่เรากำลังเตรียมทีมหรือว่ามีรายชื่อ50รายชื่อออกมาเนี่ย ถึงแม้ว่าถ้าประกาศรายชื่อ23ตัวผู้เล่นออกมาแล้วเนี่ย จะมีเอราวันกาดิเย่จูดเบลหรือฟินบาวหรือเปล่านะครับ อันนั้นผมคิดว่ามันต้องไปตามครรลองมันนั่นแหละ นะครับตามเหตุตามผลตาม ความ เหมาะสมนะครับที่ทางโค้ชอิชิและทางสมาคมจะเป็นคนฝ่ายคัดเลือก แต่ที่ผมพูดในรายการนี้ก็เพื่อจะ ให้ท่านเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะว่าเราควรจะมองฟุตบอลในมุมมองใหม่ได้แล้วนะครับ ในการพูดของผมตอนนี้ผมพูดอยู่ในหมวดของคำว่า professional หรือมืออาชีพ ซึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะต้องแข่งขันกับทีมระดับเอเชียแทบจะทั้งสิ้นครับในระยะต่อไปเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แล้วในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย แน่นอนครับเรามีโอกาสจะเจอทีมระดับกลางระดับสูงเอเชีย แล้วนักเตะแบบไหนล่ะครับที่เราจะไปสู้เขาในระดับนั้น ผมเข้าใจนะครับในการพัฒนาเกี่ยวข้องกับว่าอิชิกำลังสร้างทีมใหม่ แต่มันก็เป็นระยะเวลาที่พอสมควรครึ่งปีนะตั้งแต่กลางปีที่แล้ว 2024 มาถึงตอนนี้ ที่เราดึงนักเตะ young blood ขึ้นมาติดทีมนะครับตอนนี้เราก็ได้นักเตะที่ดีอย่างเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับหรือได้อย่างเจ้ากันธนวัฒน์ขึ้นมานะครับได้โจนาธานเข็มดีขึ้นมา ซึ่งนักเตะเหล่านี้นะครับเราต้องยอมรับว่านักเตะเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีพื้นเพมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางโจนาธานเองก็เคยเล่นนะครับอยู่กับ นิโก้นะครับที่ต่างประเทศเบนเดวิดก็เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลที่อังกฤษ ดังนั้นนะครับเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ไอสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาจากยุโรปเนี่ย มันมีประโยชน์จริงๆ แล้วมันทำให้นักเตะเราเนี่ยมีเกรดมาตรฐานที่สามารถ ไม่ใช่ว่าเล่นดีเล่นเด่นนะแต่สามารถเล่นในระดับเกมมาตรฐานที่จะต่อสู้กับเอเชียได้ในระดับหนึ่ง แต่ทีนี้นะครับ ความเข้มข้นเรามีมากพอหรือยังที่เรามีสุภโชคสารชาตินะครับ ถ้าตัวผู้เล่นเราไม่เจ็บนะ เรายังมี เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับ เรายังมีโจนาธานเข็มดีนะ แพทริกกุตาฟสันนะครับ แล้วเราก็มีสุภโชคสารชาติมีพี่เจ นะครับ ขนาดเรามี ถ้าเรามีแบบนี้เนี่ย ผมก็ยังคิดว่ายังไม่แข็งแกร่งพอที่เราจะไปสู้กับอุซเบย์นะ ยังไม่แข็งแกร่งพอที่เราจะไปสู้กับซาอุดิอาระเบีย เรายังไม่แข็งแกร่งพอที่ไปสู้เกาหลีหรือญี่ปุ่นได้ จำเป็นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการก้าวเดินต่อไป แต่ทีนี้นะครับ ด้วยเหตุผลภายในอะไรเราก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาลีกการพัฒนาเยาวชนเนี่ย เราต้องแยกส่วนสิครับ เราจะมาปนกับทีมชาติชุดใหญ่เราไม่ได้ และการส่งต่อขึ้นมาเนี่ยมันจะมี ผลต่อการ เลียนแบบนะ มันจะมีผลต่อ passion วิธีคิด นะครับ พฤติกรรมฟุตบอลภายในประเทศของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงนะครับ มันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นได้เหตุที่นะครับ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยประสบความสำเร็จในเอเชียวีลีก เพราะนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการพัฒนาภายในครับ มีอะคาเดมี่ แล้วก็มีการใช้นักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานดี และระบบโค้ชก็ค่อนข้างจะทันสมัย วิธีการเล่นก็เป็นรูปแบบที่ถ้าเราดูบุรีรัมย์แล้วเนี่ย ทีมสโมสรนี้นะครับจะเล่นคล้ายๆกับสโมสรต่างประเทศเลย นะครับ จะมีกลิ่นอายของคำว่าฟุตบอลไทยอยู่น้อย นะครับ อยู่น้อยพฤติกรรมฟุตบอลในประเทศเราเนี่ย มันจะไม่มีปรากฏมากในบุรีรัมย์ทำให้บุรีรัมย์สามารถเล่นนะครับ เข้าไปในรอบลึกของเอเชียวีลีกได้ จุดนี้ครับเป็นจุดที่เราต้องทำกับทีมชาติไทยของเรา เพื่อจะให้พุ่งไปข้างหน้าครับ ดังนั้นนะครับนักเตะที่ อยู่ต่างประเทศอย่างนาธานเจมส์นะครับ จูดเบลนะครับ เอราวันกาดิเย่หรือว่าพิรวัตรฟินบาว อีกหลายๆคนครับ ที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงมีอีกมากมาย ได้เป็นทีมเลยครับ นักเตะเหล่านี้เป็นคนไทยทั้งสิ้นนะครับ เราจะไปคิดว่าเขาเป็นคนต่างประเทศ และนะครับเราจะไปคิดว่าเขาเป็นนักเตะนอกระบบที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากอะคาเดมี่ไทยสโมสรไทย หรือว่ารัฐบาลไทยที่ส่งไป เขาเป็นคนไทยครับ ผมย้ำเลยเขาเป็นคนไทย และเขาสามารถมีสิทธิ์ที่จะมาติดทีมชาติไทยเราได้ และตอนนี้ทีมชาติไทยเราต้องการอะไร เราต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจน สำคัญที่สุดนะคำเดียวสั้นๆ คือ เราต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวครับ ถ้าเราไม่มองถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถพัฒนานวัตกรรมอะไรได้เลยภายในประเทศ นี่เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าการต่อสู้กับ ทีมระดับเอเชียระดับโลกเนี่ยจำเป็นนะครับที่เราต้องเสียสละส่วนตัวนะที่เราคุ้นชิน เสียสละหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเราเนี่ย เพื่อส่วนรวมเพื่อฟุตบอลไทยเพื่อแฟนบอลไทยทั่วประเทศซึ่งเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย นะครับแต่นะครับมันก็เหมือนกับแฟนบอลไทยเรามานั่งเชียร์ในขณะที่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันยังคลุมเครือมันยังมองไม่เห็นผมพยายามที่จะพูดให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าเราคิดจะไประดับเอเชียระดับโลกเนี่ย เราต้องพูดกันให้ชัดเจนว่าฟุตบอลระดับไหนหรือการไปสเกาตัว นะครับในนักเตะในไทยลีกขึ้นมานะครับติดทีมชาติไทย บอกว่านักเตะในไทยลีกเล่นดี ในขณะคู่แข่งของนักเตะเหล่านั้นเนี่ยก็คือนักเตะในไทยลีกด้วยกัน แต่คู่แข่งที่เอามาติดทีมชาติไทยเนี่ยทีมชาติไทยเราไปเจอทีมระดับเอเชีย หลายครั้งหลายคราที่เราเห็นว่าฟุตบอลมันห่างระดับมันสู้เขาไม่ได้แล้วเราก็มาท้อใจว่าเราไปบอลโลกไม่ได้หรอกเราไม่สามารถจะไปอย่างนั้นได้ ที่จริงแล้วเนี่ยเราเอานักเตะสมัครเล่นครับ มาติดทีมชาติไทย ซึ่งนะครับเราควรจะเอานักเตะที่มีเชื้อนะครับ มีเชื้อฟุตบอลนะ มีพฤติกรรมฟุตบอลที่ดีนะมาติดทีมชาติไทยของเรา นะครับเพื่อจะให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงขึ้น ในการที่จะแข่งขันกับระดับเอเชียได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีนักเตะเลยเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเตะที่อยู่ต่างประเทศไม่ใช่คนไทยผมก็ไม่ว่าอะไรอีก แต่เนี่ยเขาเป็นนักเตะไทย นะครับและมีนักเตะเป็นนักเตะที่มีคุณภาพด้วยที่พอจะต่อสู้กับเอเชียได้ และทำให้นะครับความฝันความสุขของแฟนบอลไทยทุกคนเป็นจริงได้ในระดับหนึ่งและมันจะสร้าง ผลนะครับเกี่ยวกับด้านกับการเงินนะฮะความนิยมให้กับสมาคม และมันยังจะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชน ให้ดูระดับฝีเท้าให้ดูระดับสปีดบอลวิธีการเล่น ของนักเตะชั้นนำจากยุโรปเหล่านั้นนะ ตรงจุดนี้มันเป็นประโยชน์มหาศาลนะ ซึ่งตรงนี้มากกว่าครับที่มันจะวนมาสู่ประโยชน์ของท่าน แต่ถ้าเกิดนะครับท่านยังไม่ยอมปล่อยนะครับในพฤติกรรมฟุตบอลภายในประเทศนะ ยังพยายามที่จะ ผลักดันนักเตะสมัครเล่นขึ้นมาติดทีมชาติไทยกันอยู่เนี่ย ผมคิดว่านะนอกจากมันจะเกิด ความเจ็บปวดนะครับให้กับแฟนบอลไทย ความเจ็บปวดให้กับสมาคม ให้กับวงการฟุตบอลไทยไปเรื่อยๆแบบเราโงหัวไม่ขึ้นเนี่ย วันนี้เวียดนามอินโดมาเลเขาจะแซงเราไปหมดแล้วเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในฟุตบอลภายในของเรา แน่นอนครับเราต้องพัฒนาฟุตบอลภายในเราแน่นอนถ้าเรายังกำตรงนี้ไว้มันจะเสียทั้งชุดใหญ่ มันจะเสียทั้งการพัฒนาเยาวชน เพราะจุดเริ่มต้นในการพัฒนาฟุตบอลแบบสากลหรือระดับมาตรฐานโลกมันจะไม่เกิดขึ้นเลยในประเทศไทย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่มันไม่บริสุทธิ์ มันไม่ได้เสียสละเพื่อส่วนรวม ในสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์มันไม่สามารถจะงอกงามกับสิ่งที่มันจะเจริญเติบโตได้ มันจะติดปัญหาแน่นอนครับ ถึงโควต้าจะกี่คนก็ตามแต่นักเตะต่างชาติ โควต้าน้อยก็ติดโควต้ามากก็ติดครับ แข่งกันไปเรื่องกรรมการเป่าไม่ยุติธรรมเรื่องการเล่นแรง เรื่องสปีดบอลเรื่องการเล่นไม่เต็มเวลา มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะฮะอีกชั่วนาตาปีมันไม่ยอมจบ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเอานักเตะจากยุโรปนะครับที่เป็นนักเตะไทยเข้ามาเลย นะครับ นักเตะภายในก็จะเริ่มเบื่อหน่ายวิธีการเล่นแบบเดิมแล้ว ดูทีมชาติชุดใหญ่ดีกว่า นะเราจะได้มีโอกาสไปติดจากนั้นจะเริ่มมีการพัฒนาอะคาเดมี่ที่มีแนวคิดอื่นเขาจะเริ่มเกิดขึ้น นะครับ พฤติกรรมภายในประเทศทางด้านฟุตบอลของเราก็จะปรับเปลี่ยนไปครับ ตรงจุดนี้ไม่ได้ใช้เงินนับพันนับหมื่นล้านหรอกครับ แต่ถ้าเรามา พูดถึงข้ออ้างว่าเราต้องทำอะคาเดมี่ก่อน ต้องทำสนามก่อนนะ เราต้องให้เด็กไทยเราเนี่ยติดทีมชาติแล้วไปบอลโลกได้ก่อนเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับ เราจะวนลูปอีก100 ปีครับ ท่านเลือกไหมล่ะแบบนั้น นะครับ และสักวันหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เราดูนะครับว่าเด็กไทยเนี่ยเตะฟุตบอลน้อยลงทุกทีทุกทีทุกที ความนิยมในฟุตบอลเราลดลงลดลงลดลง เพราะอะไรครับวิเคราะห์ให้ชัดเจนนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ย นะครับ เราไม่สามารถจะทำได้ในลักษณะที่เราเห็นแก่นะครับ นักเตะไทยนะครับ กลัวนักเตะไทยไม่มีมูลค่า กลัวนักเตะไทยไม่ได้ติดทีมชาติ นะครับ แต่พฤติกรรมบางอย่างนะ ที่มันประจักษ์แจ้งนะที่เราไปแข่งเอเชียวิลิตเนี่ย เราล้วนแล้วแต่นะครับพึ่งพิงนักเตะที่มาจากต่างประเทศ เพื่อจะทำเกมในระดับสากล เพื่อจะแข่งขันกับระดับเอเชีย มีเพียงสุพนัทเหมือนตาเท่านั้นครับที่สามารถเล่นได้กับระดับเอเชีย เพราะเข้ามาจาก นะครับสโมสรจากลีกเบลเยียม ผมพูดมาหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เราเห็นชัดเจนขนาดนี้นะครับ ถ้าเราไม่ยอมกระตุ้นนะครับ ระดับโปรภายในประเทศของเราคือทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย เราก็จะวนลูปไปอีก100 ปีครับ นี่ผมพูดความจริงนะ ให้ท่านนะครับกลับเรียนทุกท่านขอให้ตั้งสติ แล้วก็ตั้งสมาธิลองคิดเรื่องที่ผมพูดดีๆครับ ว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหมว่า ถ้าเกิดเราไม่เริ่มต้น ในความสะอาดทางด้านความคิดของเราให้มันตรงไปตรงมานะ ในการที่จะใช้นักเตะระดับมาตรฐานมาเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนเรา และเปลี่ยนพฤติกรรมภายในฟุตบอลภายในของเรา ถึงแม้ว่าเราจะตั้งคณะกรรมการนะครับ ลงโทษผู้ตัดสิน นะครับ เราอิชิจะตระเวนไปบอกให้เพิ่มสปีดบอลในไทยลีกเท่าไหร่ นะครับ ถึงแม้ว่าจะลดจะเพิ่มโควต้าต่างชาติ หรือแม้แต่นะครับ โค้ชเราเนี่ยจะพยายามเรียนจบ pro license มาอีกสัก 2-3 พันคนนะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับกับการพัฒนาฟุตบอลภายในของเรา เพราะเราผิดกฎข้อที่ 1 ไปแล้วครับ เกี่ยวข้องกับ Japan Way ก็คือการสร้างทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ดีที่สุด ข้อที่ 2 คือการพัฒนาเยาวชนให้ดีที่สุด ข้อที่ 3 คือการสร้างโค้ชนะครับที่มีทัศนคติมีวิธีการฝึกสอนที่ดีนะครับฟุตบอลสมัยใหม่นี่แหละ และข้อที่4นะมันจะโดน drop ไว้เลย มันจะโดนแช่แข็งไว้เลย คือทัศนคติทางด้านครอบครัวฟุตบอล ซึ่งมุมมองฟุตบอลมันจะต้องไปข้างหน้า เป็นฟุตบอลยุคใหม่ เป็นฟุตบอลของคนไทยทั้งชาติ ในเมื่อข้อที่ 1 ของเราเรายังไม่ยอมทำทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็นระดับโปร ข้อที่ 1 เราก็ตกแล้วครับ และข้อที่ 1 ถ้ามันตกแล้วเนี่ย มันจะส่งผลยังข้อที่ 2 คือการพัฒนาเยาวชนเราจะไปผิดทิศผิดทาง และมันจะไม่สามารถจะมีต้นแบบในการพัฒนาขึ้นมาได้ และระบบโค้ชของเราเนี่ย นะครับมันก็จะมีเฉพาะเทคนิค แต่ passion ไม่ได้ ก็จะวน loop อยู่ตรงนี้แหละครับ และที่สำคัญคือครอบครัวฟุตบอลก็จะตกอยู่ภายใต้ความมืดมนอนธการไปตลอด นี่คือคำสาป นี่คือ4ข้อของ Japan Way ที่เขาประสบความสำเร็จในการทำทีม ญี่ปุ่นเขาดึงนักเตะที่อยู่ยุโรปเกือบทั้งสิ้นครับมาติดทีมชาติเขา เขาไม่ได้เอานักเตะภายในเขาเลยครับ ตรงจุดนี้เราต้องมองว่า Japan Way คืออะไร และตอนนี้นะครับผมขอให้กำลังใจในการพัฒนาเยาวชน แต่ก่อนอื่นนะ เราจะไปพัฒนาเยาวชนเราเนี่ยไปทิศทางไหนล่ะครับ ในเมื่อทีมต้นแบบคือชุดใหญ่ยังไม่เป็นโปรเลย จุดนี้ต่างหากครับที่สำคัญที่สุด
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์
Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.